สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ครับผมช่องสังวาลพารวยครับ วันนี้จะมาสรุป เลขเด่นบนล่างให้ครับผม ก่อนอื่นครับผมคำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งที่ผิดกฎหมายครับสนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผม มามาพี่น้องครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ สามสูตรชนกันเด่นตัวเดียว เด่นชนกัน ที่ นี่สูตรคุณป้าใจดีครับผม เดี๋ยวผมจะเขียนให้ใบเดียวกันเลยครับ ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญครับผมผู้ใหญ่ใจดี อันนี้ก็สูตรลอตเตอรี่ครับ ตรงกันที่ หกกับสี่ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ให้ดูง่ายๆครับผม เด่น เลขเด่นตรงกันครับผม เป็นงวดแรกครับ ที่สรุปแบบนี้ครับ เลขเด่น ตรงกัน จับคู่ครับ เลขเด่นตรงกันจับคู่ครับผม มีอยู่สามสูตรครับ สูตรที่หนึ่งครับผม สูตรที่สอง เอาแบบนี้ครับสูตรที่สามครับ มีสามสูตรครับผม สูตรที่หนึ่งเป็นของ ลอตเตอรี่ครับผม สูตรที่หนึ่งเอาของลอตเตอรี่ไว้ก่อนครับ มี สอง มีสี่ครับ มีหก มีเก้า มีแปดครับผม สูตรที่สองเป็นของคุณป้า ของคุณป้าใจดีครับ สูตร เขียนถูกไหมครับสูตร สอุตร <laughs> พี่น้องครับ อ่ะ สูตรที่สองของคุณป้าใจดีครับ มี สาม สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่งครับผม สูตรผู้ใหญ่ใจดีครับ คุณป้าใจดีผู้ใหญ่ใจบุญครับมา ศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ด แปดครับผม สามสูตรครับพี่น้อง สามสูตรไม่งงเนาะ เดี๋ยวผมจะแยกให้ครับ จะได้ไม่งงครับสูตรนี้ สามสูตรครับผม เด่นตรงกันมากที่สุดครับ เด่น ตรงกันที่สี่ กับหกครับผมงวดนี้ เป็นงวดแรกครับ เด่นหก เด่นสี่ครับผม สูตรน่าจะเขียนผิดครับสอตอสูตร อย่างนี้ครับผม <laughs> เขียนผิดครับ เด่นตรงกันที่เด่นเด่น ตรงกันที่หก หกกับสี่ครับผม บนล่าง กันไว้ก่อนครับ ลงวันที่ เห็นตรงกันครับมา ผมจะจับคู่บนล่างให้ครับ คนแรกครับผม เอาเด่นๆเลยครับ สามคู่นี่นะครับ สาม สามสูตรไม่ใช่สามคู่ครับ จับคู่ สามสูตร นี่ครับสูตร <laughs> เขียนผิดเขียนถูกพี่น้อง สามสูตร บนครับผม เอาบนก่อนเลยครับ บนผมจับ ตามสูตรครับ บนเด่นที่ วิ่งครับ วิ่งบน วิ่งบน สี่กับหกครับผม เด่นมากที่สุดคือหกครับ จับคู่ครับ หกสอง หกสี่ครับ กลับตัวด้วยเด้อพี่น้องเด้อ สี่ สี่เด่นมากที่สุดก็คือ สี่สอง สี่เก้าครับ กลับตัวด้วย สามตัวครับผม จับสามตัวให้เลยครับผม หลักร้อยเดี๋ยวผม หลักร้อยงวดนี้มีหลักร้อย ลองดูครับหลักร้อยงวดนี้จะเข้าไหม จับคู่ครับ เด่น จับคู่เด่นให้เลยครับ เอาคู่เด่นไปเลยครับ เด่นครับ จากร้อยผมเอานี่ครับ หนึ่ง หก สี่ครับ แปด หก สี่ครับผม สองหางครับ ล่าง ล่างวิ่ง วิ่งสามกับสี่ครับผม จับคู่ให้ครับ สามหก สามเจ็ด สี่หก สี่เจ็ดครับผม ชอบงวดนี้เด่นครับผม เด่นสี่หกครับ นี่ครับ เด่น เด่นสี่บนล่างครับผม ล่างวิ่งสามกับสี่ครับ จับคู่สามหกสามเจ็ดสี่หกสี่เจ็ดครับผม อันนี้จับมาจากนี่ครับ เด่นชนกันที่สี่กับหกครับผม กลับตัวด้วยครับผม ลงวันที่ก่อนครับ กค เจ็ดครับ กลับตัวด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมเพื่อการ ผิดพลาดครับ แคปหน้าจอครับผมอ่ะแคปหน้าจออันเดียวครับ ครับผมคลิปนี้ยาวมากแล้วครับผมฝากด้วยครับผมขอให้เฮงๆรวยๆปังๆครับวันนี้จับจองลอตเตอรี่ไว้เลยครับ โชคโชคมั่นมันพี่น้อง ขอให้มี เงินใช้ปีใหม่ทีเถอะ วันนี้ขอให้เฮงๆนะครับ ซื้อติดบนล่างไว้ก็ดีครับผมเลขไม่กี่หางเองครับ ผมก็จะซื้อติดบนล่างไว้ครับกันไว้ครับผม ไม่แน่ไม่นอนครับ เนาะ ขอบคุณครับผมฝากช่องด้วยครับช่องสังวาลพารวยครับผมพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับผมสวัสดีครับ